สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
ตัวแรกนะครับผม ที่ลูกสาวหล่าซื้อเข้ามาเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม บัดที่นี่พี่อ้อครับ เป็นหยังจังได้คิดเข้ามาเลี้ยงควายสายพัฒนา ควายงามราคาหลักล้านหลักแสนจังซี่ มีความคิดแบบใดเนาะครับ ครับผมพี่น้อง นี่ก็ถือว่าเป็นอีกแม่หลักแม่คอกเนาะเอื้อยเนาะ นะครับผม อยู่ที่ประจำคอกเฮา พี่อ้อครับ ควายตัวนี้นี่เพิ่นชื่อว่าจังไดนะเอื้อย
ชื่อใบเงินค่ะ
แม่ใบเงิน
จ้ะ
ใบเงินนี่เพิ่นเป็นลูกของผู้ใดครับ
เป็นลูกซูโม่จ้ะ
เป็นลูกของซูโม่
จ้ะ
ซูโม่นี่ก็คือว่า
เกิดมาทีหลังน้องพลอยบ่ดนค่ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
พี่น้องเอ้ย ตะกี้เพิ่นว่าสิขาย 250,000 หาผู้สิมาซื้อก็บ่มี ครับผม สวัสดีครับ พี่อ้อครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ครูวุฒิคนเมืองศรีมีโอกาสนะครับ พี่น้องผ่านมาทางอำเภอพลับพลาไชยนะครับ ผมขึ้นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พี่น้องมาแวะเยี่ยมเยือนนะครับ ผมอัปเดตให้ลูกสาวหล่านะครับ พี่น้อง ควายงามอยู่ทางอำเภอพลับพลาไชยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมเอื้อยแนะนำตรงให้พี่ให้น้องเฮาฮู้จักหน่อยครับ
ค่ะ ชื่ออรสา มะลิซ้อนค่ะ
ครับผม คุณพี่อรสา
อ้อค่ะ ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อพี่อ้อเนาะ
ค่ะ
นะครับ ผมบัดนี้พี่อ้อครับ พิกัดคอกเฮานี่อยู่ไสนอ
อยู่บ้านประดู่ ตำบลสำโรง อำเภอพลับพลาไชย จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าอยู่นี่เฮาขึ้นบ้านประดู่
ใช่
นะครับ ผม อำเภอพลับพลาไชยนะครับ ผม จังหวัดบุรีรัมย์เนาะพี่อ้อเนาะ
ค่ะ
ครับผม ก็คือขึ้นบ้านหยังของคุณพี่ครับ
บ้านประดู่ ตำบล
บ้านประดู่ ตำบล
สำโรง
ตำบลสำโรง อำเภอพลับพลาไชย จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
นะครับ พี่น้อง นี่ก็คือพิกัดสถานที่ตั้งคอกนะครับ ผม ฟาร์มเฮานี่ก็มีชื่อว่า
คอกควายบายลูกสาวหล่าค่ะ
คอกควายบายลูกสาวหล่า
ค่ะ
นะครับ พี่น้อง ก็ถือเป็นว่าอีกคอกหนึ่งนะครับ ผมพี่น้องครับ ที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ มีพี่มีน้องเกษตรกรเฮานะครับ ผมเข้ามาแบ่งสรรปันควายไปเลี้ยงไปพัฒนา หลายคนเข้ามาก็บ่มีผิดหวังนะครับ พี่น้อง พี่สาวผู้นี้ครูวุฒิฝากไว้นำอ้อมเอิกอ้อมใจพี่น้องเกษตรกรเฮาอีกผู้หนึ่งในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมผู้เพิ่นเลี้ยงควายนะครับ ผมอยู่นี่นะครับ พี่น้อง บาดที่นี่นะครับ ผมพี่อ้อครับ อยู่นี่นี่ เดี๋ยวถามให้พี่ให้น้องครับ เผื่อว่าพี่น้องเฮาอยากไปอยากมา ก็คือเฮาตั้ง GPS มานี่ฮอดเลยบ่พี่อ้อ
ตั้งมาบ้านประดู่จ้ะ เพราะว่าอยู่นี่บ่ทันได้ปักหมุดไว้
ค่ะ ตั้งมาบ้านประดู่เลย
หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนก็ได้
ครับผม ทิ้งเบอร์โทรไว้แน่พี่อ้อครับ
084
084
497
497
8683
8683 นี่คือเบอร์สายตรงเนาะ
ค่ะ หรือถ้ามีเฟซก็ทักมาสิได้ปักหมุดให้ มันจะมาง่ายเนาะ
ครับผม ก็คือเฟซเฮาชื่อ
ชื่อเฟซลูกสาวหล่าค่ะ
เฟซชื่อลูกสาวหล่านะครับ พี่น้อง ก็สิเป็นผู้สวยๆ โกโก้นะครับ พี่น้อง ผมแดงแปงแซงดอกเอี้ยข่อย
ผู้ฮ้าย ผู้ฮ้ายค่ะ
บ่ฮ้ายดอก ผู้งามผู้โก้นะครับ พี่น้อง บาดที่นี่นะครับผม พี่อ้อ เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังแหน่ แต่กี้ไปเฮ็ดอีหยังมาจั่งได้คิดมาอยากเลี้ยงควายเลี้ยงงัวหื้อเอื้อย
ก็คือเห็นพ่อเลี้ยงค่ะ แต่น้อยๆ เลยพ่อ แต่ว่าเมื่อก่อนพ่อเลี้ยงควายบ้านค่ะ ก็คือเพิ่นเลี้ยงควายไถสวน คือใหญ่มาได้ก็ถือว่าเป็นย้อนควายค่ะ เพราะว่าพ่อใช้ควายในการไถสวนสมัยแต่ก่อนนะคะ
ไถสวนปลูกฮั้วปลูกของสิบ่ครับ
แม่นค่ะ ก็มีแต่ควาย เพราะว่าสมัยแต่ก่อนนะคะ
ครับผม บอกง่ายๆ ซะตะกี้ก็คือเป็นจั่งบุญจั่งคุณเนาะนะครับ ค่ะ ผม เฮาก็ได้เลี้ยงควายมาแต่พัดใดเท่าใด
ค่ะ
เว้าซื่อๆ ซะก็คือเว้าง่ายๆ ว่าสมัยแต่ผู้พ่อแต่แม่แต่เฮาตะกี้เพิ่นก็ใช้ควายใช้งัวไถไฮ่ไถนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
นะครับผม บาดที่นี่เอื้อยก็เลยอยากมาเลี้ยง
คืออยากมาเลี้ยงค่ะ คือมันมีความผูกพันกับเขาแต่น้อยๆ นะ
ครับผม แม่นครับ แม่นว่าจั่งซั่นก็คือเฮาผูกพัน พ่อแม่เฮาเพิ่นสอนให้ฮู้จักบุญฮู้จักคุณควายเนาะเอื้อยเนาะ นะครับผม บัดที่นี่เฮาใหญ่กล้าหน้าบานมากก็เลย อยากมาสืบสานปณิธานความเก่าความแก่ของผู้เฒ่าเกษตรกรแต่เก่า
ค่ะ
ก็คือมาเลี้ยงควาย
แม่น
นะครับผม เพื่ออนุรักษ์ไว้ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งต่อไป
ค่ะ
นะครับผม ตัวใดพอซื้อได้ก็ซื้อ ตัวใดพอขายได้ก็แบ่งไปนะครับผมแต่ว่าหลักๆ
ค่ะ
เลยนะครับพี่น้อง ก็คือลูกสาวหล่านี่เป็นคนเลี้ยงควายอีหลี เพราะว่าน้องพลอยนี่นะครับผม ก็คือควายตัวที่เฮาเห็นอยู่เบื้องหน้าพี่น้องเฮานะตอนนี้ ก็เป็นควายตัวแรกนะครับผม ที่ลูกสาวหล่าซื้อเข้ามาเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม บัดที่นี่พี่อ้อครับ เป็นหยังจั่งได้คิดเข้ามาเลี้ยงควายสายพัฒนาควายงามราคาหลักล้านหลักแสนจั่งซี้ มีความคิดแบบใดเนาะครับ
ก็อยากเห็นมันโตใหญ่ดี อยากพัฒนาเขาค่ะ ให้เป็นควายใหญ่ควายงาม อยากสืบสาน
ครับผม
ค่ะ แม่น
เอาไว้ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ เอื้อยเนาะ
เอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง
ครับผม บาดที่นี่พี่อ้อครับ เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาแม่นะครับผม ควายตัวนี้นี่พี่อ้อตั้งชื่อว่า
น้องพลอยไพลิน
พลอยไพลินพลอยไพลินนี่เป็นลูกพ่อใดครับผม
ค่ะ เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
เป็นลูกของเจ้าเบิ่มพันล้านนะครับผม
ค่ะ
ของท่านทนายเยม
ค่ะ
นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้อง ลูกเบิ่มพันล้าน แต่กี้ซื้อมาโตจักบาทเอื้อย
สมัยนั้นซื้อมาตอน 9 เดือน ซื้อมา 13 กว่าๆ เองค่ะ
ครับผม เป็นว่าเฮาซื้อมามื้อแรกเป็นจั่งใดเอื้อย เว้าให้ฟังในเหตุการณ์ เอาความจริงมาเว้าเลยเด้
คือในบ้านมีแต่คนว่าเป็นผีบ้า ไปซื้อควายเป็นแสน เพราะว่าตอนนั้นควายตัวน้อยๆ จ่อยๆ บ่ได้เป็นตัวจั่งซี้
ครับ
มีแต่คนมาว่าไปตั๋วเขา ว่าซื้อควายตัวละ 2-3 หมื่น ไปตั๋วว่าเป็นแสน
เฮาซื้อว่าควายราคาอันนั้น 2-3 หมื่นแต่ว่าความจริงแล้วซื้อมาเป็นแสนจั่งซี้บ่เอื้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาว่าควายส่ำนี่ 2-3 หมื่นนั่นแหละ เขาว่า
อ๋อ หมายถึงว่ามีคนมาถามพี่อ้อ
ค่ะ
ว่าควายตัวนี้ซื้อมาจักบาท พี่อ้อก็บอกเขาไปว่าซื้อมา 130,000 บ้านพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าบ่เชื่อ
ค่ะ แม่น
ควาย 130,000 ยังสิขี้ไล่ปานนี้ว่าติ
แม่นค่ะ เขาว่าควายบ้านๆ ค่ะ ก็เลยตอนนั้นนะ ตอนนั้นเบิ่งควายบ่ทันเป็น ก็เลยคิดว่ามันแม่นบ่น้อ บ่แม่น มันแม่นความไทบ้านว่าบ่น้อ เฮาถูกหลอกบ่น้อ หรือจั่งใดนะค่ะ
ก็คิดไปแล้วเนาะ
ก็คือคิดหลาย เพราะว่าเฮาบ่มีทุน เงินนั่นก็เงิน มีเงินก้อนเดียว เฮาก็เอาไปลงนำควายเบิด
ครับ
บัดนี้ก็ไห้อยู่หลายมื้อเลยค่ะครู
<laughs> ไห้นำเงินหรือไห้นำควาย
อันก็ไห้นำเงินแหละว่าซื้อควายผิด มีแต่คนมาท้วงว่าซื้อควายผิด
เออ
ค่ะ
นั่นตั๊ว เป็นหยังบัด ณ เวลานั้นคือบ่ตัดสินใจเอากลับไปคืนเจ้าของเขาเลย คิดว่าจั่งใดต่อในเวลา ณ ตอนนั้น
คิดว่าเฮาเอามาแล้ว คันสิอยากให้เพิ่นคืน เพิ่นก็คือสิบ่เอานั่นแหละค่ะ ก็เลยเลี้ยงไว้ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ ลองเบิ่งค่ะ
บอกง่ายๆ ซะ เฮาก็บ่ทันได้เป็นฟาร์มใหญ่เนาะ
แม่น
นะครับผม บัดไปซื้อของเพิ่นมาก็เกรงใจของเพิ่น นี่แหละเขาเจ้าเข้าตำราตัวเอื้อย เอ็นดูเขา เอ็นเราขาดนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เราเอ็นดูเขา เอ็นเราไม่ขาด นี่แหละคือพี่อ้อเด้อพี่น้องเด้อ ฝากลูกสาวหล่าไว้นำอ้อมเอิกอ้อมใจพี่น้องเกษตรกรเฮา บาดนี้น้องพลอยไพลินนี่เป็นลูกของเจ้าเบิ้มพันล้าน
ค่ะ
ได้อายุกี่ปีแล้วครับคุณพี่ครับ
26 เดือนค่ะ
26 เดือนพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนคัก
บ่เคยฝึกเขาเลยบ่ค่อยนิ่งปานใด
แม่นพี่น้อง ตอนแรกว่าสิพากันเอาไปสนามเนาะเอ้ยเนาะ นะครับผม ว่าสิเอาไปย่างโซ่หุ่นพอได้เพิ่นไป ผมเพื่อเว้าง่ายๆ เนาะพี่อ้อเนาะ ตอนแรกเฮาก็ว่าเฮาสิเอาไปสนาม
ค่ะ
นะครับพี่น้อง บาดที่นี่หนึ่งก็เฮาก็บ่ได้โยงเพิ่นแต่น้อย
แม่น
เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงานประจำเนาะ
แม่นค่ะ
บาดที่นี่คุณพ่อก็เป็นคนดูแลให้ ผู้เฒ่าก็บ่กล้าโยงเด้ครับพี่น้อง พี่น้องเฮาต้องมีวิธีการให้ผู้เฒ่าคิดนำเด้
มาตอนเช้า ถ้าอาบน้ำเสร็จ เอาอาหารให้เสร็จ ถ้าโยงไว้ กลับเข้าไปเฮ็ดงาน พ่อก็ปล่อยแล้ว
ก็จังซั่น บ่แม่นหยังใด
เพิ่นรู้โตนมัน
สิโทษผู้เฒ่าก็บ่ได้ เพิ่นรู้โตน พี่อ้อ แม่น ค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นรู้โตนเด้อพี่น้อง แต่ว่าการที่เฮาสิเฮ็ดให้ผู้เฒ่ามาเชื่อแล้วก็เฮ็ดตามที่พวกเฮาต้องการนี่ยากๆ แน่
ยาก
นะครับผม แต่ว่าก็ถือว่าลูกสาวหล่านะครับผม ก็คือพี่อ้อนะครับพี่น้อง ก็มีความมุมานะและก็ตั้งใจคักนะครับพี่น้อง
ค่ะ
บาดที่นี่ก็จังค่อย ก็เลยบ่มีโอกาสได้ไปย่างสนามนำหมู่นะครับพี่น้อง บัดณตอนนี้ก็คือเฮารอผสม
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นได้ความสูงหลายปานใดล่ะครับ
ประมาณ 143 ค่ะ
ประมาณ 143 บวกลบ ในอายุ
26 เดือนค่ะ
26 เดือนพี่น้อง อ่อนซ้อนหลายเด้พี่น้อง นี่แหละครับผม บุญนำกำแต่งเพิ่นสร้างไว้พี่น้อง ซื้อควายซื้องัว ครูวุฒิมีความคิดแบบนี้นะครับผม วุฒิคิดว่าจังซี่ใดพี่อ้อ คิดว่าส่ำกันกับเฮาซื้อเลข
ค่ะ
ผู้ลางคนซื้อมาโตจังซี่ 5-6 แสน หรือว่าซื้อโตราคาล้าน เลี้ยงไปก็ใหญ่ส่ำล้านเด้
ค่ะ
แต่ว่าผู้ลางคนซื้อมาราคาแสน แต่ว่าคันได้ขายล้านนี่ภูมิใจแฮงใด
แม่นอยู่ค่ะแต่สมัยนี้หาบ่ได้แล้วล่ะค่ะ
แม่นบ่เอื้อย
ราคานั้น
<laughs> ราคาแสนนี่หาบ่ได้แล้วเนาะ พี่อ้อ เป็นจั่งใดในวงการเฮาซุมื้อนี่ เรื่องควายเรื่องงัวไปไกลบ่เอื้อย
ไปไกลแฮงค่ะ คือจนคิดว่ามีผู้อยากได้หลายอยู่เด้ ควายตัวนี้น้องพลอยนี่
มีคนมาหาเรื่อยเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ แต่ว่าอ้อคิดว่าถ้าเฮาปล่อยไปน่ะ เฮาหาซื้อคืนแบบนี้บ่ได้ เพราะว่า
ปล่อยให้น้องซะติล่ะพี่
ซื้อได้อยู่ แต่ว่าเฮาต้องได้ตื่มเงินแหมค่ะ ความหมาย บ่แม่นว่าหาซื้อบ่ได้ แม่นค่ะ เฮาต้องได้ตื่มเงิน ก็เลยตัดสินใจเอาไว้ให้เขาเป็นแม่บอก
ครับผม ก็เลยว่าเอาไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์
ค่ะ
ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง บาดที่นี่เว้าง่ายๆ ก็คือตัวนี้เฮาก็ยังบ่ทันได้มีราคาอยู่ในใจเนาะ
ค่ะ
นะครับผม แม่นสิขาดสน ขัดสนปานใดก็บ่ทันว่าจักเทื่อ คันว่าแล้วคือมีคนมาเอาเลย
บ่ทันว่าค่ะ
นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งท้าย
มาว่า
เบิ่งรูปพรรณสัณฐานเพิ่น
ค่ะ
ควายตัวนี้เก่งท้าย พี่อ้อไล่ท้ายเพิ่นมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เบิ่งเก่งท้าย เนื้อหนังหลังตรงเที่ยงดีนะครับ พี่น้อง เป็นควายที่อัตลักษณ์ชัดเจน ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผม อ่องหนึ่งอ่องสอง ถูกต้องตามอุดมทัศนีควายไทยนะครับ พี่น้อง บ่ต้องบอกฮอดเลยเรื่องความงามนะครับ งามหลายนะครับ พลอยไพลิน พี่อ้อครับ เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังแหน่เอื้อย การเลี้ยงควายงามจังซี่นี่ต้องเลี้ยงแบบจังใด มันจังได้ใหญ่ใจงามปานนี้ เอา
ก็คือให้เขาได้นอนตอนกลางเว็นค่ะ
ได้นอนตอนกลางเว็น
แม่นค่ะ
ก็คือทุกคนก็ให้นอนตอนกลางเว็นเบิดทุกคนเนาะ บัดนี้เรื่องอาหารสำคัญที่สุด พี่อ้อให้กินตัวใดแหน่ เว้าเลยบ่ต้องอาย
อาหารให้กินเบทาโกค่ะ
ให้กินเบทาโกรหัสครับผม
005
005 ตัวนี้บ่ได้มาขายของซอยเพิ่นเด้ แต่ว่าเฮามาเว้าให้พี่น้องเฮาได้ฮู้นำกันเนาะพี่อ้อเนาะ 005 นี่แบบเม็ด
ค่ะ แล้วก็กากถั่วเหลือง
กากถั่วเหลือง
แค่นี้ค่ะ
กากถั่วเหลืองเฮากระสอบใหญ่ๆ นี่ก็ประมาณ 1,300 1,400 นี่หวะ
ทุกมื้อนี้บ่รู้ว่าขึ้นราคาไปส่ำใดแล้วเด้ <laughs> ขึ้นราคา
แต่ว่าสอบใหญ่นี่ก็กินหลายเนาะ
ค่ะ กิน
บาดเฮาให้กินจังใดเอื้อย เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังแหน่
คือเช้าถ้วยหนึ่ง แลงถ้วยหนึ่ง แค่นั้น
เช้าถ้วยหนึ่ง แลงถ้วยหนึ่ง
ค่ะ แค่นั้น
แต่เช้ามาก็คือถ้วยหนึ่ง สมใส่กับหัวอาหาร
สมใส่กับหัว
แล้วก็ให้กินเลย
แม่น
แล้วก็สิได้มาจังซี่เลยว่าติ
ก็เฮาเอาตอนเช้าให้เขาออกไปย่างก่อนค่ะ
เอาออกไปก่อน
เอาออกไปย่าง
ไปเล่นน้ำ อาบน้ำ
ไปเล่นน้ำ อาบน้ำ เอาเข้าคอกมา เฮาก็จั่งเอาอาหารให้
นะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เป็นสูตรเด็ดนะครับผม ของลูกสาวหล่านะครับ พี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องเกษตรกรเฮานะครับผม ทั่วประเทศไทยนะครับผม ทุกภาคทุกส่วน ซอยกันกดไลค์ ซอยกันกดติดตาม แล้วก็ซอยกันเป็นกำลังใจให้ลูกสาวหล่า พร้อมกับครูวุฒิคนเมืองศรีเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมพี่น้อง นี่ก็ถือว่าเป็นอีกแม่หลักแม่คอกเนาะเอื้อยเนาะ ค่ะ นะครับผม อยู่ที่ประจำคอกเฮา พี่อ้อครับ ควายตัวนี้นี่เพิ่นชื่อว่าจังไดนะเอื้อย
ชื่อใบเงินค่ะ
แม่ใบเงิน
จ้ะ
ใบเงินนี่เพิ่นเป็นลูกของผู้ใดนะครับ
เป็นลูกซูโม่จ้ะ
เป็นลูกของซูโม่
จ้ะ
ซูโม่นี่ก็คือเว้าง่ายๆ นะครับ พี่น้อง เพิ่นเป็นลูกของเจ้าเพชรอุดร
จ้ะ
เจ้าเพชรอุดรนี่เป็นควายที่อยู่ในตำนานนะครับผม แล้วก็เฮ็ดให้คนฮู้จักควายอีสานนะครับผม แล้วก็เฮ็ดให้คน ซื้อควายภาคอีสานเฮาในราคาเป็นล้านเป็นแสน
จ้ะ
นะครับผม ก็คือเจ้าเพชรอุดร
ค่ะ
บาดที่นี่นะครับผม ทายาทที่เพิ่นส่งลูกเก่งๆ ที่ครูวุฒิฮู้แล้วก็จำได้เด้อพี่น้องเด้อ โตจำบ่ได้ก็บ่ได้ว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ หนึ่งก็คือเจ้าซูโม่ สองก็คือดาวเหนือ
ค่ะ
และตัวใดอีกเนี่ยเอื้อยเป็นลูกของเพิ่น
โอ้ย
หลายโตเลยเนาะ
มันหลายโต
เออ เฮาก็สิจื่อบ่ได้บ่เบิดนะครับ ผมก็เอาบอกพี่น้องเฮาฟังแต่เบื้องต้นนะครับผม บัดก็คือแม่ใบเงินนี่เพิ่นเป็นลูกของเจ้าซูโม่
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่นอายุได้จักปีละเอื้อย
ตอนนี้ได้ 3 ปีกว่าจ้ะ
3 ปีกว่านะครับผม บัดที่นี่นะครับ พี่อ้อครับ ควายเจ้าแม่ใบเงินเฮานี่เพิ่นท้องแล้วไปครับตอนนี้
ท้องแล้วค่ะ
ท้องกับ
ท้องยอดเพชรจ้ะ
ป๊าด ท้องกับยอดเพชร
จ้ะ
ยอดเพชรของแม่ใหญ่ละเอียด
แม่นค่ะ
โอ้ย นะครับ พี่น้อง อยู่ที่ละเอียดฟาร์ม ก็คืออำเภอเมยวดี
ใช่ค่ะ
ครับผม อำเภอเมยวดีนี่กับเท่าความพี่น้องเฮาได้ฮู้จักอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็บอกง่ายๆว่าตอนนี้ก็คือเจ้ายอดเพชรนี่กำลังมาแรง
กำลังมาแรงจ้ะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นส่งลูกดีเนาะพี่อ้อเนาะ
จ้ะ
นะครับผม บัดที่นี่อันนั้น ฮู้ข่าวว่าอันนั้นที่ว่าเพิ่นขายควายไปให้ผู้ใดอยู่สหัสขันธ์ในราคา 500,000 บาท
ใช่
ลูกเจ้ายอดเพชร
แม่น
บัดนี้เพิ่นก็ขายต่อไป
ให้
นิลละนี่
นิลละนี่
เออ ฟาร์ม นะครับ จ้ะ ผมไปหาเสี่ยต่อนะครับ พี่น้องในราคา 1 ล้าน 5 บ่
ล้าน 5 ค่ะ
ครับผม บัด ณ ตอนนี้นะครับผม ค่าโตของลูกเจ้ายอดเพชรนะครับ พี่น้องครับ บ่แม่นสิสองแล้วบ่
น่า
คือเพิ่นขายไปล้านเก้าแล้วเนาะแต่
แม่น
ณ ตอนนี้ก็สิไป
เพิ่นไปต่อแล้ว บ่แม่น
ไปต่อ น่าสิไปอยู่กับเสี่ยโอสายัณ
แม่นค่ะ
นะครับผม ตอนนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ก็คือเป็นทายาทของเจ้ายอดเพชรนะครับ ครูวุฒิก็ฝากนำพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับผม ตัวใดดีตัวใดงามเฮาก็แนะนำพี่น้องเฮาเนาะ
แม่น
นะครับผม ก็คือเจ้ายอดเพชรเด้อพี่น้องฝากไว้นะครับผม ณ ตอนนี้นะครับผม ประวัติเจ้ายอดเพชรการลักเดิม เท่าที่ครูวุฒิจำได้นะครับ พี่น้อง กะพ่อเพิ่นนี่คือฟ้าศรีสงครามเนาะ
แม่น
แม่นี่คือแม่ทองคำนะครับ พี่น้อง บาดที่นี่นะครับ พี่น้องครับ เพิ่นมาผสมกันกับแม่ใบเงินนะครับผม ก็แสดงว่าบ่ธรรมดาเลยนะครับ พี่น้อง ต่อไปนี่ก็คืออนาคตก็คือบ่ธรรมดาเนาะเอื้อยเนาะ
อยากเห็นลูกเพิ่น
อยากเห็นลูก <laughs> นะครับผม สายเนื้อสายหนังเลยนะครับ พี่น้อง
อยากเห็นลูก
นะครับผม นี่ก็คือลูกของเจ้าซูโม่นะครับ พี่น้อง ความสูงหลายปานใดครับพี่อ้อ แม่ใบเงิน
ตอนนั้น ตอนที่เอาไปผสมกลับมาวัดเบิ่ง 142 จ้ะ
นะครับผม ก็บอกง่ายๆว่าตอนที่เขาเอาไปผสมแล้ว วัดเบิ่งนี่ก็คือสูงร้อยประมาณ 42 บวกลบเนาะพี่อ้อเนาะ
จ้ะ
นะครับผม ก็คือนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับผม ของใบเงิน
จ้ะ
อัตลักษณ์เพิ่นก็คือชัดเจนเนาะพี่อ้อ ตาแต้มแก้มจ้ำ กินเก่งบ่พี่อ้อครับ
กินหลายจ้ะ
ควาย
ผู้ใดขี้คร้านเกี่ยวหญ้านี่เลี้ยงบ่ได้
<laughs> นะครับพี่น้อง ขี้คร้านเกี่ยวหญ้านี่เลี้ยงบ่ได้นะครับผม ครูวุฒิฝากไว้นำพี่นำน้องเกษตรกรเฮา หากพี่น้องเฮาสนใจนะครับผม แม่ใบเงินเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ตอนนี้ท้องกับเจ้ายอดเพชรได้จักเดือนละเอื้อย
5 เดือนจ้ะ
5 เดือนแล้ว
5 เดือนสิ
โอ้ย ใกล้สิแตกแล้วตัวนี้
สิ 6 แล้วมั้งจ้ะเนี่ย จำ
ซื้อมาได้จักโดนปานใดละเอื้อย มาอยู่นำเอื้อยนี่
มาอยู่ได้เป็นปีแล้วจ้ะตัวนี้
โอ้ย
อยู่ได้ปีกว่าคือกัน ซื้อมาทีหลังน้องพลอยบ่ดนค่ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
พี่น้องเอ้ย ตะกี้เพิ่นว่าเพิ่นสิขาย 250,000 หาผู้สิมาซื้อก็บ่มี
ณ ตอนนั้นมีแต่ผู้ย้านเขาบ่ท้อง ย้านว่า
ควายหมัน
เห็นเขาอ้วน เห็นเขาใหญ่ ย้านเขาเป็นหมัน แต่ว่ามันบ่แม่น คือเฮายังบ่ได้ผสมเขา ยังบ่ทันได้ ก็คือควายแม่สาวเนาะค่ะ
ครับผม
ก็บ่มีไผเชื่อ ย้านว่าควายเป็นหมัน
เว้าง่ายๆ ก็คือซุมื้อนี้เฮาเลี้ยงควายดีเอื้อย เลี้ยงดี บ่ว่าสิเป็นทางพืชพันธุ์ธัญญาหารมันอุดมสมบูรณ์
จ้ะ
นะครับ ปานนี้เฮาก็ให้ควายกินดี ควายก็แฮ่งเป็นสัตว์ที่มักกินแล้วก็กินง่ายพร้อม
จ้ะ
นะครับผม บางโตเพิ่นก็อาจจะกินเกินโต คือจั่งครูวุฒิจั่งซี้พี่น้อง กินเกินเจ้าของก็อ้วนแฮงนะครับผม ควายก็คือกัน บางโตก็มีโอกาสมีลูกเบิดทุกโตแหละพี่น้อง ประมาณ 99.9% นะครับพี่น้อง ควายที่สิหมันน้อยนะครับผม ที่ครูวุฒิไปมานี่ยังบ่ทันได้พ้อควายหมันจักโตอยู่พี่น้องนะครับผม ผู้ใดเห็นควายหมันโตยังไงเอิ้นครูวุฒิได้ ครูวุฒิอยากไปเห็น <laughs> นะครับพี่น้องครับ บาดที่นี่นะครับผม แม่ใบเงินนี่คือเว้าง่ายๆ ว่าพี่อ้อมมีราคาอยู่ในใจบ่ครับ ตัวนี้แบ่งพี่แบ่งน้องเฮาบ่
มันก็มีอยู่ค่ะ แต่มีผู้มาให้ไว้แล้วแน่อยู่ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ใจอ่อน <laughs> พี่เพิ่นยังบ่ใจอ่อน
นะครับผม โอภาสวามีบ่ทันใจอ่อน
แม่นจ้ะ
<laughs> นะครับผม มีคนมาให้ไว้แน่แล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันใจอ่อน
จ้ะ
เพราะว่าพี่น้องราคาก็บ่ทันได้ฮอดกัน
มีราคาอยู่ในใจอยู่จ้ะ
ครับผม ปัญหาพี่น้องเฮามักจั่งค่อยโทรมา
ก็เดี๋ยวสิลอยเพิ่นดอก
<laughs> ทักแชทพี่น้องนะครับผม ลูกสาวหล่าเด้อ เฟซเพิ่นนะครับผม ฝากไว้นำพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับผม ควายราคาคันหลักแสนขึ้น คือรับประกันให้เบิดทุกอย่าง ครูวุฒิสิบ่เว้าเรื่องฮอดตำหนิ เพราะมันบ่มีหยังเนาะพี่อ้อ
จ้ะ
ถ้าแม่นมีก็คือแก่หลบมาคืนกันเด้อพี่น้องนะครับผม ผู้ใดออกคลิปครูวุฒินี่ ครูวุฒิสิเว้าให้ฟังเลยว่า ถ้าเกิดว่าควายที่ได้ซื้อได้ขายในคลิปยูทูบช่องครูวุฒิคนเมืองศรีนะครับพี่น้องครับ ครูวุฒิสิบอกเจ้าของควายไว้ว่า ถ้าเพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นบ่มักบ่หยังก็คือให้เว้ากันดีๆ งามๆ เนาะพี่อ้อเนาะ
จ้ะ มักจั่งเอาค่ะ คันบ่มักก็บ่ต้องเอาค่ะ บ่ต้องซื้อ แม่น มาเบิ่งซื่อๆ บ่มักก็เมือบ้านซื่อๆ ก็ได้
มาเบิ่งเฮาก็ต้อนรับเนาะ
มาเยี่ยมชมซื่อๆ ก็ได้ บ่จำเป็นต้องว่ามาซื้อค่ะ มาเล่นซื่อๆ ก็ได้
เออ นั่นล่ะพี่น้อง นี่เลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเนาะ มิติใหม่นะครับพี่น้องครับ คือวงการควายเฮานะครับผม ไปไสก็สิเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่ากันนะครับผม มาท่มพาข้าวเช้าก็เอิ้นกินข้าวเช้า มาส้มพาข้าวเที่ยงก็เอิ้นกินข้าวเที่ยงเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ
นะครับผม อยู่เบิดมื้อสามคาบก็กล้าเลี้ยงได้ จังเป็นจังซั่นได้เนาะ
แม่น
พูดไปไสเพิ่นก็อบอุ่นพี่น้องเอ้ยนะว่าครับ ครูวุฒิครับ โอ้ พี่น้องครับ อ้าว บาดที่นี่พอหอมปากหอมคอพี่อ้อ
จ้ะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งที่เด็ดอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวสำคัญครับผมพี่น้องครับ ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับ ที่เด็ดนะครับผม ตัวนี้เขาตั้งชื่อว่าจังไดเนาะเอื้อย
เจ้าขวัญเพชรจ้ะ
เจ้าขวัญเพชร เจ้าขวัญเพชรเนี่ยเพิ่นเป็นลูกผู้ใดเนาะ
ลูกยอดเพชรจ้ะ
ลูกยอดเพชรนะครับผมก็คือเขาไม่ละเอียดคือเก่า
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้อง นี่ละเบิ่งพันธุกรรมนะครับพี่น้องครับ ที่เพิ่นส่งลูกมา นี่คือลูกเจ้ายอดเพชร ตัวนี้ขวัญเพชรเนี่ยเพิ่นเป็นควายผู้เนาะ
ควายผู้เป็น ลูกตัวเผือกตัวแรกของ
ของละเอียดฟาร์มเลย ของเจ้ายอดเพชร
แม่นจ้ะ
นะครับผม
ตัวผู้ตัวแรก
ก็ถือว่าเป็นตัวเผือกตัวแรกเลย
แม่นจ้ะ
นะครับ พี่น้อง ใหญ่บ่ใหญ่มาเบิ่งนำกัน ตอนนี้ได้จักเดือนละเอื้อย
9 เดือนจ้ะ
9 เดือนนะครับ พี่น้อง เกิดจากแม่สูงหลายปานใดเอื้อย
แม่เพิ่นบ่มั่นใจจ้ะ แต่ว่าบ่ถึง จำบ่ได้อะ
บ่มั่นใจเนาะ
แม่นจ้ะ จำบ่ได้ แต่ว่าไปเห็นแม่เพิ่นแล้ว แม่เพิ่นได้รางวัลอยู่เด้จ้ะ
แม่นบ่
ได้รางวัลอยู่งานหล่องคำจ้ะ
โอ้ นะครับผม แม่เพิ่นนี่มีดีกรีเป็นแชมป์อยู่เนาะ นะครับผม แต่จากวัดรางวัลเท่าไหร่บ่ฮู้
เป็นรางวัลเท่าใดบ่ฮู้จ้ะ
แต่ว่าเข้ารอบอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับผม เข้ารอบไปไกลเติบ
แม่เป็นลูกแก้วฟ้าจ้ะ
โอ้ สุดยอดเลยนะครับผม
จ้ะ
บ่แม่นหยังใดพี่อ้อ ที่เฮาถามให้กันนี่ เพื่อว่าพี่น้องใกล้ๆ เฮานะครับผม สนใจหาพ่อพันธุ์อยากเอามาพัฒนาคอกเฮานะครับผม ก็สิได้ฮู้ว่าควายตัวนี้เหล่านี้เป็นสายใด
จ้ะ
แม่เพิ่นนี่เป็นลูกของเจ้าแก้วฟ้า
จ้ะเป็นลูกแก้วฟ้า
เนาะ นะครับผม แก้วฟ้านี่ก็คือเขาจัดให้เป็นราชาควายเผือกเลย
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นควายเผือกที่ใหญ่ที่สูงที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เนาะพี่อ้อเนาะ
จ้ะ
ถ้าหากครูวุฒิเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวที่ครูวุฒิเห็นก็เท่านี้ คันมีตัวใหญ่สูงกว่านี้ก็บ่ว่ากันเนาะ
จ้ะ
นะครับ พี่น้อง บาดที่นี่นะครับผม เจ้าขวัญเพชรบ่ครับ
จ้ะ ขวัญ
ขวัญเพชรนี่เพิ่นได้ 9 เดือน
9 เดือน
ด้วยความสูงหลายปานใดละเอื้อย เพิ่นคือตันจื้อลือดีแท้ฮึ
บ่มั่นใจจ้ะ แต่ว่าน่าจะ 126 ได้อยู่จ้ะ
126 ได้อยู่เนาะ
จ้ะ เพราะว่าบ่ได้วัด
ครับผม มาอยู่นำเฮาได้จักเดือนละพี่
มาอยู่ได้เดือนหนึ่งจ้ะ
มาอยู่ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ
จ้ะ เพราะว่าไปจองไว้
ครับ เพราะว่าอยู่ในแม่ละเอียดเพิ่นก็เลี้ยงแบบบ้านๆ เพราะว่าคอกน่ะเพิ่นเลี้ยงแบบสมถะ
ของเพิ่นหลายโตจ้ะ
คันแม่นพระก็พระวัดป่า
เพิ่นเลี้ยงหลายโตจ้ะ มีแต่แก๊งอนุบาลอยู่นำกัน
นะครับผม ทั้งพ่อเบิ่มทั้งแม่ละเอียด แต่ว่าไปบ่ได้ก็อบอุ่นเด้เนาะ
จ้ะ อบอุ่น
นะครับผม ไปหาเพิ่น เพิ่นก็ต้อนรับดีดีพี่น้อง ครูวุฒิจังว่าเซาอยากไปหาลาวล่ะ ไปยามใดเป็ดตายยามนั้นยังวะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ซ้ำว่าหากอมมาโลด ไปไสก็ไก่ตายเป็ดตาย ครูวุฒิก็เลยนะครับผม บาดที่นี่พี่น้อง เจ้าไอ้ขวัญเพชรนี่เฮามีราคาไว้ในใจบ่ หรือว่าจะเก็บไว้ถ้าเบิ่งต่อไปหรือจั่งใดเอื้อย
อยากเบิ่งเพื่ออยากเอาไว้เป็น เพื่อได้ผสมนำบ้านอยู่นี่จ้ะ แต่ว่า
เพราะว่าเพิ่น บอกง่ายๆซะ เพิ่นเป็นโต เป็นควายเผือก
แต่จักสิอยู่นำได้โดนบ่
มีแต่ผู้มาตอมนำพี่น้อง มีแต่ผู้มาอยากได้นำนะครับผม บัดที่นี่เลี้ยงควายผู้กับควายแม่ดีกว่ากันจั่งใด เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังแหน่เอื้อย
ตัวผู้ก็ดีที่เขาจับสัตว์ได้จ้ะ ตัวน้อยๆ นี่ก็จับสัตว์ได้แล้ว
เขาก็สิฮู้ว่าควายขึ้นบ่ขึ้น
แม่นจ้ะ ย่างนำก้นเลยค่ะ ควายแม่เป็นสัตว์
ครับผม โอ้ คันเป็นเด็กน้อยก็สิว่า โอ้ เด็กน้อยเนี่ยมันคือสังไห้แท้ เพิ่นว่าเด้เนาะ ปันควายฮู้จักจับสัตว์ เพิ่นว่ามันดี เพิ่นว่า
ดี
ปันเด็กน้อย จ้ะ เพิ่นมันพอๆ ไผแว่ใส่ผู้หญิง เพิ่นว่ามันบ่ดี เพิ่นว่า มันก็ผิดกันอยู่เลยเนาะ นะครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ ฝากไว้นำอ้อมเอิกอ้อมใจพี่น้องเกษตรกรเฮาเด้อนะครับผม พี่น้องก็คืออีกตัวหนึ่ง อุ้ย พี่อ้อครับ ผมได้ยินเซียนใหญ่ๆ เพิ่นบอกบ่ว่าสิเป็นพวกบรมครู พวกที่เพิ่น พวกเฮาเคารพนับถือในวงการควาย หนึ่ง เพิ่นบอกว่าควายสิใหญ่ให้เบิ่งหู ให้เบิ่งหูเด้อพี่อ้อ ว่าหูมันใหญ่บ่ ใหญ่กว่าฝ่ามือนี่ หูควายมันสิใหญ่ เพิ่นว่า
จ้ะ หูใหญ่
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม ความใหญ่ ความอ่าง ความลึกนี่ต้องยกให้เจ้าขวัญเพชร แต่ว่าความสูงนี่ต้องลุ้นนะครับผมเพราะว่าครูวุฒิ
จ้ะ เพราะเพิ่นเป็นควายเผือกเนาะจ้ะ
แม่น
ความสูงก็อาจสิสู้ควายดำบ่ได้แต่ว่าเรื่องความหนานี่
แม่น
หนา หนาคักจ้ะ
มาเต็มเลย
ควายตัวนี้มา
กีบเล็บกีบตีนนี่เฮาก็บ่ทันได้แต่งได้หยังเนาะเอื้อยเนาะ
เล็บดีค่ะ
ก็ยังเป็นธรรมชาตินะครับผม เล็บก้อยหวาย
เพิ่งแต่สนสะพายจ้ะ
นะครับพี่น้อง
บ่ทันเป็นเสือกซ้ำ
ครับ อ่ะ นะครับผมพี่น้อง บัดนี้นะครับผมดำเนินรายการเนาะพี่อ้อเนาะ
จ้า
มาฮอดช่วงสุดท้ายแล้ว โอ้ มาได้ลูกสาว โอ้ มาได้คนเลี้ยงควายดีแท้เนาะ นี่มาทางใดเนาะ คนเลี้ยงควายนี่เนาะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีทครับ
ชื่อพีทครับ น้องพีทอยู่บ้านอะไรครับ
บ้านประดู่ครับ
บ้านประดู่ โห เพิ่นเอฟซีครูวุฒิคนเมืองศรี พี่น้อง
ครูวุฒิจ้ะ
ฮู้เบิดได้ว่าครูวุฒิสิถามหยังแน่ว่าซั่นว่า อยู่ตำบลอะไรนะครับ
แต่ว่าอายซื่อๆ อยู่ตำบลอะไร
ตำบล
สำโรง
สำโรง
สำโรงครับ
พี่น้อง ลูกสาวหล่าละมีละเด้อ นี่แหละกันนี่แหละ อันนั้น เขาเอิ้นว่าหยังละ อันหลักค้ำประกันตัวนี้ นี่แหละครับ อันนั้น <laughs> นะครับผมพี่น้อง นี่แหละครับ ผมเป็นลูกชายหล่านะครับ ผมของคุณแม่สาว ลูกสาวหล่านะครับ พี่น้องครับ นี่ครับผมการเลี้ยงควายเฮ็ดให้ครอบครัวอบอุ่นนะครับ พี่น้อง ลูกก็เลี้ยง แม่ก็เลี้ยง อยู่นำกันมีความสุข
มักค่ะ
นะครับ ผมควายก็ราคาตั้งหลายบาทหลายสตางค์เนาะใหญ่เนาะ นะครับ ผม บัดนี้พี่อ้อครับ ก่อนสิอำลาพาจากพี่จากน้องนะครับ ผมวุฒิอยากให้พี่อ้อนี่เว้าฮอดพี่ฮอดน้องเฮาฟังแหน่ ในระยะเวลาที่พี่อ้อเลี้ยงมาหลายปีแล้ว เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังแหน่ว่าราคาควายมันสิเป็นจั่งใดต่อไปพี่อ้อครับ
ก็คือจั่งส่ำยังเป็นมือใหม่อยู่นั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าราคาควายตอนนี้มาแฮงจ้ะ
ครับ
ถ้าควายงามคิดว่าบ่น่าสิราคาตกง่ายดอกค่ะ
ครับผม
มีแต่หาเงินซื้อบ่ได้ค่ะ ไปหน้าเรื่อย
หาเงินซื้อบ่ได้ ไปหน้าเรื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่กี้เฮาก็ว่าควายในคอกเฮาซื้อมาแพงแล้ว
แม่น
ซุมื้อนี้เพิ่นยังซื้อแพงแฮง
ทุกมื้อนี้เพิ่นแฮงซื้อแพง
นะครับผมพี่น้อง บาดที่นี่ในลักษณะเด่น หรือว่าลักษณะด้อย การเลือกสรรควายเข้ามาเนี่ย พี่อ้อเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังแหน่ เบิ่งแบบใดแน่ๆ
เฮาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เขาค่ะ เบิ่งแล้วก็ซื้อจากคนที่เฮาคิดว่าเชื่อถือเพิ่นได้ค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งเองนำ เบิ่งเฮามักนะเอาจริงๆอ้อซื้อแบบว่ามักจั่งซื้อนะจ้ะ
ครับ อันหนึ่งก็คือเบิ่งพ่อเพิ่นแม่เพิ่นว่าพันธุกรรมดีบ่
จ้ะ
สายใดมาตามาแต่ใส
จ้ะ
สองก็คือหลักๆ เลยเจ้าของควายนั่นเป็นผู้ใด
จ้ะ
เป็นตาเชื่อถือได้บ่นะครับผม นี่คืออย่างที่สอง สาม สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็สายตาเจ้าของนี่แหละเนาะ เอื้อยเนาะ
จ้ะ
นะครับผม หนึ่งเฮาต้องมัก บ่แม่นว่าลูกพ่อดีแม่ดี ลูกก็ช้างแม่ก็ช้างนะครับผม ลูกออกมาสิเป็นม้าก็เป็นบ่ได้ มันก็ต้องเป็นช้างคือเก่าเนาะเอื้อยเนาะ พ่องามแม่งามลูกก็งาม
จ้ะ
คือเพิ่นว่าละหมากไม้บ่หล่นไกลกก เพิ่นว่าเนาะ
จ้ะ
แนวน้ำนก เขาว่า มีแต่บินกับเต้น
พันธุกรรมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ใช่นะครับพี่น้อง
จ้ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดรู้นะครับ ในเล็กน้อยๆ จากลูกสาวหล่าเว้าสู่พี่สู่น้องเกษตรกรเฮาฟัง สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมครูวุฒิก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ ผมทีมงานลูกสาวหล่าควายงามนะครับ ผมเมืองอำเภอพลับพลาไชย ขึ้นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง หรือว่าคอกควายลูกสาวหล่า
คอกควายบายลูกสาวหล่าจ้ะ
คอกควายบายลูกสาวหล่า
จ้ะ
บายนี่มาจากหยังเนาะบาย
โดย
ฮะ เป็นภาษาอังกฤษบ่บาย
จ้ะ
จักละครูวุฒิก็นึกว่าจะเอามือไปบายลูกสาวหล่า แต่มันสิให้บายง่ายแต่สะดอกว่า <laughs> นึกว่าคอกควายบายลูกสาวหล่าว่าซั่นเนาะ เอาละครับผมพี่น้อง ม่วนม่วนไปนำกันกับครูวุฒินะพี่น้องเนาะ อย่าฝากถือสมถือสาอะไรกับกดไลค์กดติดตาม ฝากเป็นเอฟซีครูวุฒิหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ หากพี่น้องเฮาอยากถ่ายควายถ่ายงามๆก็มาบอกครูวุฒิกับครูอ้น พี่น้อง ครูวุฒิสิไปฮอดหม่องฮอดบ่อน อย่าฆ่าไก่เด้อพี่น้อง รู้โตนไก่ซุมื้อนี้เขาว่าครูวุฒิเป็นห่าคอก <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณลูกสาวหล่าหลายๆครับ สวัสดีครับ น้องพีชสวัสดีครับ ลูกชายหล่า
โอ้ย อยากได้ลูก